ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลในกลุ่ม มาโก้ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานก็เข้ากันไปเต็มๆเลยนะครับ เฟเนบาเช่ก็เอาชนะนอร์จิแลนด์ไป สามหนึ่ง ก็บวกกันไป หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ ส่วนสเต็ปเสียแค่คู่เดียว เดี๋ยววันนี้มาโก้ขอแก้ตัวใหม่ครับ จัดไป สี่ ตัวเน้นๆครับ ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับทีเด็ดมาโก้นะครับ เมื่อวานก็โดนโต๊ะรับประทานไปแค่คู่เดียว เข้ากันเต็มๆไปเลยนะครับ สามคู่ ตอนนี้ ห้า วันย้อนหลังเราก็บวกกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยววันนี้เอาไปอีก สี่ ตัวครับ บวกบวกกันไป ก็ในกลุ่มโคตร วี ไอ พี โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับ ที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับ คอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มากันที่คู่แรกนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นฟุตบอลในรายการลีกเอิง โมนาโกจะพบกับนีส คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับ ก็เป็นโมนาโกเปิดบ้านแพ้กับนีสไป ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ สำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด โมนาโกยังไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง ส่วนนีสฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สาม ราคาวันนี้ก็เปิดมาที่โมนาโกนะครับ ต่อครึ่งลูก สำหรับความพร้อมวันนี้นะครับ โมนาโกก็น่าจะใช้คารุมิโตมะนะครับ ยืนเป็นหน้าเป้า สำหรับวันนี้เนี่ยมาโก้ก็มองว่าทั้งสองทีม ฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันมากเลยนะครับห้านัดหลังยังไม่แพ้ใครกันทั้งคู่วันนี้โมนาโกได้เปรียบได้เล่นในบ้านมาโก้คิดว่าหนึ่งเม็ดในบ้านน่าจะทำได้ครับวันนี้มาโก้ขออยู่เจ้าบ้านโมนาโกคิดว่าน่าจะเบียดได้สักหนึ่งเม็ดจัดไปที่โมนาโกครับวันนี้ คู่ต่อมานะครับเรามาดูฟุตบอลในรายการกันโชเซเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับซาแลนิตาน่าจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโฟรซิโนเน่ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เสมอกันมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านซาแลนิตาน่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองฟอร์มในการเล่นในบ้านผ่านมาสองนัดนะครับยังไม่ชนะใครเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้หนึ่งลูกเสียไปสี่นะครับส่วนโฟรซิโนเน่ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สำหรับราคาวันนี้ก็เปิดมาที่ซาแลนิตาน่าต่อเสมอควบครึ่งลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าเจ้าบ้านซาแลนิตาน่าก็เริ่มสะดุดนะครับแพ้มาสองนัดติดขณะที่โฟรซิโนเน่นัดล่าสุดก็ถล่มซาโซโลไป สี่สอง นะครับพลิกสถานการณ์จากตามหลังมาชนะ สี่สอง นะครับดูแล้ววันนี้ยังไงโฟรซิโนเน่ก็น่าจะสู้ได้ครับซาแลนิตาน่าช่วงนี้ถือว่ายังหาฟอร์มเก่งไม่เจอวันนี้ฟันธงไปที่โฟรซิโนเน่ครับ คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของเลเช่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเจนัวคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นเจนัวเอาชนะเลเช่ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดเลเช่ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสามเสมอสองฟอร์มในการเล่นในบ้านสองนัดก็เก็บชัยชนะรวดได้ทั้งสองนัดนะครับส่วนเจนัวฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มในการออกเยือนสองนัดที่ผ่านมานะครับก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้หนึ่งลูกก็เสียไปหนึ่งลูกนะครับราคาวันนี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเลเช่ต่อเสมอควบครึ่งลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมาโก้ก็มองว่าเจ้าบ้านเลเช่ฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าเจนัวอยู่นิดหน่อยนะครับแต่คู่นี้เจอกันส่วนใหญ่ก็เป็นเจนัวนะครับทำได้ดีกว่าคิดว่าทางยังคมกันอยู่นะครับคู่นี้มาโก้ขอเล่นไปที่ทีมเยือนเจนัวดีกว่านะครับวันนี้จัดไปคิดว่าได้กำไรครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับเรามาดูฟุตบอลในรายการบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างสตุตการ์ดจะพบกับรามสตัดคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านสตุตการ์ดชนะสี่แพ้หนึ่งฟอร์มในการเล่นในบ้านสองนัดชนะรวดทั้งสองนัดเลยนะครับ ยิงได้สิบประตูแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะครับส่วนดัมสตัดฟอร์มห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเสมอหนึ่งแพ้สี่ฟอร์มในการออกเยือนสองนัดก็แพ้รวดทั้งสองนัดนะครับโดนไปหกลูกยิงได้ลูกเดียวราคาวันนี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านสตุตการ์ดต่อหนึ่งลูกนะครับคู่นี้เนี่ยมาโก้ดูจากฟอร์มแล้วสตุตการ์ดเหนือกว่าเยอะนะครับช่วงนี้ฟอร์มกำลังแรงเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านสตุตการ์ดคิดว่าวันนี้หนึ่งลูกมีแน่นอนครับดัมสตัดต้านไม่ไหวแน่นอนวันนี้ฟันธงไปเลยที่สตุตการ์ดจัดเต็มสูบกำไรเต็มมือครับจัดไป ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด VIP จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ